โรงเรียนบ้านหนองปรือ เป็นโรงเรียนขนาดกลางสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 164 คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โดยมีนางสุรีรัตน์ ภัทรเมธีธรรม ตำแหน่งครูคศ2 รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรมตามหลักการ การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองปรือ ตั้งอยู่เลขที่ 856 หมู่ 1 ตำบลหนองไผ่แก้ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนน่าอยู่ สะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม สงบ ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของประเทศเป็นงานดียิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ อาคารประกอบ ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ สนับสนุนอย่างเต็มที่ และมีการบันทึกการใช้สถานที่และห้องปฏิบัติการ ปลูกฝังด้านคุณธรรม รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองปรือยังได้อาศัยสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่ เป็นนโยบายให้พัฒนาจิตใจของบุคลากร ให้การแบ่งพื้นที่รับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน โรงเรียนบ้านหนองปรือได้มีการจัดประชุม วางแผน ดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย อันงดงามมีศีลธรรม รักษาความซื่อสัตย์ ความหวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ คิดถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนบ้านหนองปรือมีการสำรวจปัญหาบุคคลแต่ละกลุ่มได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครูและนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิดสร้างคุณธรรมเป้าหมาย และมีพฤติกรรมเชิงบวกของทั้ง 3 ฝ่าย มาพิจารณาตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 3 ประการ คือ
ความรับผิดชอบ ความกตัญญู และความพอเพียง
โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ช่องทาง Facebook Fanpage โรงเรียนบ้านหนองปรือ
มีการแลกเปลี่ยนเครือข่ายทั้งในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน พร้อมได้มีการทำบันทึกข้อตกลงกับทางโรงเรียนบ้านหนองซ้ำซาก ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมร่วมกัน
สะท้อนรวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากหน่วยงานของรัฐ ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 1 ดาว และ 2 ดาว ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสุรีรัตน์ ภัทรเมธีธรรม ตำแหน่งครูคศ2 โรงเรียนบ้านหนองปรือ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงานกำกับติดตามผลงาน ด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีกระบวนการนิเทศติดตาม ดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงานและผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรมเป็นไปตามคู่มือ แนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จึงได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีหนองใหญ่ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติกิจกรรมจริง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นการทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้า การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ของโรงเรียนและกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่น มีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรม ครูมีความประพฤติ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองปรือ มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้น
ความกตัญญู ความรับผิดชอบ และความพอเพียง
นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี จึงได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปรือ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง การนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เชิงสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชนให้เป็นคนที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ